ดีใจมาก พราวฟ้า เสี่ยโบ๊ทเฉลยเพศลูกคนแรก สุดอบอุ่น ก่อนหน้านี้นักแสดงสาวพราวฟ้าการัญชิดาและสามีเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชได้ประกาศข่าวดีไปเมื่อปลายปี 2567 ว่ากำลังจะมีลูกคนแรกแล้วล่าสุดพราวฟ้าและเสี่ยโบ๊ทก็ได้จัดงาน baby shower เพื่อเป็นการปาร์ตี้ฉลองก่อนคลอดลูก อีกทั้งยังถือโอกาสเฉลยเพศหนูน้อยในท้องให้ได้ทราบกันอีกด้วย โดยพราวฟ้าได้เผยว่า Baby Girl is coming ขนาดยังไม่เห็นหน้าหนูหมามียังมีความสุขที่สุดเลย หนูมาเติมเต็มมากๆป้าป๋าย่ายายอากงพี่ป้านาอาก็พร้อมที่จะรักหนูแล้วนะคะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพรอฟาโบส1109 เครื่องหมายสี่เหลี่ยม gender reveal ท่ามกลางแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่อย่างเนืองแน่น การัญชิดาคุ้มสุวรรณเกิดวันที่ 9 มกราคม พศ 2535 ชื่อเล่นพราวเป็นนักแสดงและพิธีกรชาวไทย อดีตนักแสดงสังกัดสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 การัญชิดาคุ้มสุวรรณชื่อเล่นพราวฟ้าเป็นคนกรุงเทพมหานครมีพี่น้องทั้งหมด2คนพราวเป็นบุตรสาวคนโต มีน้องสาว1คนเป็นนักแสดงเช่นกันคือ มุกไหมวลันลักษณ์คุ้มสุวรรณสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะศิลปศาสตร์สาขาภาษาอังกฤษมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ ปัจจุบันถูกแฟนหนุ่ม เสี่ยโบ๊ทณัฐเดช โปรโมเตอร์หนุ่มไฟแรงแห่งค่ายมวยเพชรยินดี คุกเข่าขอแต่งงานกลางอควาเรียมเกาหลี เมื่อวันที่ 9 กันยายน พศ 2565 ในวันที่ 22 ธันวาคม พศ 2565 พราวการัญชิดากับเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิรรัตนวงศ์ได้เข้าพิธีมั่นแบบไทยและพิธียกน้ำชาแบบจีน ในช่วงเช้าณ AUBE ย่านราชพฤกษ์และจัดพิธีฉลองมงคลสมรสในวันที่ 29 มกราคม พศ 2566 ที่โรงแรมโฟร์ซีซั่นโฮเทลแบงคอกณัฐเดชวชิรรัตนวงศ์เกิดวันที่ 9 ตุลาคม พศ 2530 ชื่อเล่นโบ๊ทเป็นโปรโมเตอร์มวยไทยซึ่งเป็นบุตรชายของวิรัตวชิรรัตนวงศ์หรือในวงการรู้จักกันในชื่อเสี่ยเนาเพชรยินดี ปัจจุบันเสี่ยโบ๊ทเป็นโปรโมเตอร์แห่งสนามมวยราชดำเนิน การเลือกตั้งทั่วไปปี 2562 เคยลงสมัครเลือกตั้งสภาผู้แทนราษฎรแบบระบบบัญชีรายชื่อ พรรคภูมิใจไทยลำดับที่ 27 แต่ไม่ได้รับการเลือกตั้งในขณะนั้นพรรคได้เพียง 12 ที่นั่งเท่านั้น และที่สำคัญเสี่ยโบ๊ทเคยผลักดันเพชรมรกตเพชรยินดีอาคาเดมี่และเพชรดำไก่ย่าง5ดาวเป็นแชมป์โลกวันแชมป์โปรนชิปต่อมาได้มีกัปปิตันเพชรยินดีอาคาเดมี่เป็นแชมป์โลกต่อมาและเป็นแชมป์โลกวันรุ่นแรกๆของนักชกไทยและเป็นค่ายมวยค่ายแรกๆของประเทศไทยที่ส่งมวยไปชกรายการนี้ซึ่งในขณะนั้นรายการดังกล่าวจะทำการแข่งขันที่ประเทศสิงคโปร์เป็นหลัก ปัจจุบันทางสังกัดเพชรยินดีและนักมวยในเครือเพชรยินดีทุกค่ายส่วนใหญ่จะร่วมงานกับทาง RWS ราชาดำเนิน World Series ซึ่งเป็นทางรายการจัดของสนามมวยราชดำเนินที่มีผู้สนับสนุนหลายๆท่านร่วมด้วย